สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> มาเที่ยวบ้านนั่น อิหยังก็บ้าน บ้านน้อยนาดีเนาะ
ครับ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดข้าวเหม่า สิมาซื้อข้าวเหม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจมาเด้อ มาซื้อเด้อ
ข้าวเหม่าสดๆ
ๆ เออ ข้าวเหม่าสด
เกี่ยว
เกี่ยวมื้อนี้ เฮ็ดมื้อนี้
เกี่ยวตี 4
เกี่ยวตี เออ บ่ได้ค้างคืนเด้นี่
วันต่อวัน
วันต่อวัน แล้วก็บ่ได้ค้างคืนเด้อพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวยามมื้อแลง
โทรสั่งจองล่วงหน้านำพร้อม
เออ เลขโทรอิหยังก็หือ เอ้า
อยู่นี่บ่คะ
เออ ก็
065
065
327
327
3874
3874
จ้า พ่อผดุง
เออ พ่อหยังก่อ
พ่อผดุงค่ะ
พ่อผดุง
บ่ได้ง่ายเด้อค่ะ 2-3 ชั่วโมงพุ้น คั่วแต่ละหม้อ
แม่นอยู่ ไฟก็ไฟอ่อนๆ เนาะ
ไปตำอีกสาม บ่ ข้าวเหม่ามันสิพอเอาแล้วนะคะ ก็เลยบ่ได้ใส่ไฟแฮง
โอ้
ช่วงหนึ่งมันก็แฮงอยู่ บัดนี้ข้าวเหม่าพอเอา ใกล้สิพอเอาแล้ว มันใส่ไฟแฮงบ่ได้
จอกินข้าวเหม่าขึ้น
จอกินข้าวเหม่าเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเหม่าเด้อ กำลังได้ที่อยู่
ค่ะ
ตัวนี้คือขั่วเด้นี่ วิธีขั่วเด้
ครับ เครื่องปั่นอยู่หั่น
เออ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องปั่นมันบ่
เครื่องปั่นเพิ่นเอาแล้ว
ปั่นมันพี่น้อง เครื่องปั่นไฟฟ้า แต่บ่สั่นบ่ได้เด้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหลาย เพิ่นเฮ็ดหลาย บ่ได้เฮ็ดน้อย วันต่อวันเพิ่นเกี่ยวตี 4 <laughs> บ่ได้กินง่ายเด้เนาะพ่อใหญ่
อีหนูไปให้กำลังสิสอน กำลังสิสุกม
ราชทาน
ฮะ
ราชทาน
มันมีทางสองทางกันทางออก
โอ้ โห ถ่ายวิดีโอไปนำพร้อม
ถ่ายวิดีโอยายลีพาเพลิน
ดี ดี ดี
ลงยูทูบ
อยู่บ้านใดคะ
บ้านโนนหอม
โอ้ บ้านโนนหอม
จ้า
เออ บ้านนี้ด้วย หามาเตี้ยเสียคืนน่ะ
บ้านแม่ยายรวย
โนนหอม
บ้านโนนหอม
จำนั่นน่ะคือได้บ่นะ
ไปละ เบิ่งว่ามันทางเข้าบ้านเพิ่นล่ะ นี่วิธีตำข้าวเหม่าพี่น้อง มีแต่เครื่องจักรเครื่องยนต์ได้นี่ เออ ข้อยก็เฮ็ดไปเพราะว่านั่นแหละ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก
ข้อยฮอดบ่ใส่ฮอดบ่มีเลย
<laughs> นี่สิไปคั่วแล้ว ว่าเพิ่นเฮ็ดเย็นๆ แล้วเด้นี่ เตรียมสิตำเด้นี่ เตรียมตำ รถอีแต๊กเลยพี่น้อง รถอีแต๊ก จักหน่อยก็ได้กิน จักหน่อยก็ได้กิน ใผสนใจมาสั่งมาเด้อพี่น้อง เบอร์โทรอยู่ในหั่นล่ะ ใกล้สิพอเอาแล้วบ่ งามแบบนี้ งามแบบนี้ตลอด เออ งามแบบนี้ตลอด เพราะว่าข้อยซื้อปีใดก็คือจะงามคู่ปี เออ มีแต่แนวนี้เด้ เพราะว่าข้อยมาซื้อด้วยเจ้าของเองนะ ตลอด ทุกปี แต่ถ้าเกิดน้องมาซื้อให้ ปีนี้เป็นแม่ลูกอ่อน ขนาดเป็นแม่ลูกอ่อนยังมาเอง ให้ลูกเอาหลานถ่า นี่ละผู้ซอยเพิ่น นี่ละผู้ซอย วดปั่นเพิ่น ปั่นเพิ่นหยัง เออ เพราะว่าบาดนี้คือคั่วแล้วก็คือรอแต่ผู้ตำเท่านั้นบาดนี้ นี่ เตาหนึ่ง นี่เตาหนึ่ง อยู่พุ้นเตาหนึ่ง เขากำลังเอาอยู่ เป็นอาชีพเด้ เขาเจ้าเฮ็ด เป็นอาชีพจนข้าวเบิดพู้นล่ะ
สิไปอีก บ่เห็นลาวมา
บ่ บ่ไป บ่ไป
เออ แม่นอยู่ดอก เว้าอยู่คันว่า
เพราะว่ารถเพิ่นบ่พาไป คือบ่ได้ไปน่ะนะ
เออ ลาวก็ว่ายากนำรถ
เออ
ไปก็เป็นบ่ได้ไป ลาวก็ว่าอยู่
มันหาเห็ดเก่งได้อีนี่
เออ
ข้อยไปได้ตาหนึ่งนี่มันได้สองแล้ว
โอ้
เอากระทะขึ้น กระทะขึ้น
เอามามื้อนั้น เอาไปขายอีก เขาเจ้าก็แซ่บหลาย
แซ่บมัน
กลางทางหมู่ถามซื้อข้อยก็ขายอีก
เออ
ก็เลยได้กินแต่ถุงเราให้อันนี้
เออ
เออ
ใกล้สิพอเอาได้แม่นบ่นี่
เออ กว่าจะเอาได้
เออ
ต้นกระเป๋ามันบ่ดีงาม
เอาไปส่งให้เดียว 3 โล สั่งไปหลายมื้อ
โอ้ย เออ
โอ้ย โอ้ย บ้า บ้า
มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย หากวนเนี่ยหน่อยไปอ้ายมาให้มันอยู่นี่
แก่กันตัว
โอ้ย งามพี่น้อง งาม งาม
กำ
กำบ่
กำ กำตัว
เออ กำตัวเนาะ
อีกจักหน่อยก่อน เออ มันแดดคนไหนแน่
แซ่บแซ่บ
ลูกเยอะ กำเยอะ เออ บ่ทันได้กินเบิ่งในเฮ็ดให้ผู้เฮ็ดก็ดี
แม่นบ่
เออ ก่อนนี่ฮ้อนสายมันเมีย ก่อนอยู่เฮียนเป็นผู้กินบ้านนี่ แต่กินสายมันนี่ คือหวานดีแต่เพิ่นว่า หัวดี
ผู้เฮ็ดบ่ได้กินหั่น
เออ ผู้ที่พอมันแล้ว เออ นี่แหละ
แซ่บเว้ย
หอนพี่อายคนกิน หวานดีแท้เพิ่นว่า
หวานหวาน เออ แซ่บ
หวานอยู่แล้วก็บอกมื้อใดก็งามตลอด
เพราะว่าเกี่ยวมื้อนี้ คั่วมื้อนี้ ตำมื้อนี้
คั่วมื้อนี้ล่ะลูก
ได้ข้างคืนเลย
ข้างคืนนี่บ่แซ่บ เฮ็ดไปเฮ็ดเบิ่งเทื่อหนึ่งกว่าลาบเทื่อนี้
ไปลองเทื่อหนึ่ง ไปเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ด ไปเขาเจ้าก็เซาเบิดแล้วล่ะ มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
แล้วตัวเองยังบ่อยาก
แม่น
ไปเฮ็ดได้ของมาขายเด้ เฮ็ดแล้วมาแจกกันเป็นพวก พวกก็บ่แซ่บ เอาพวกคือปลาตาย
พวกก็บ่มีรสหอม
แล้วก็เซาเอาเลย
พากันโคมบอกจากแต่คน ข้างใน ข่อยว่ามันนานมาก นานมาก ตัวโคมเบิด ไปเกี่ยวผู้เดียวโคมเบิด เออ เจ้าบอกว่าพ่อเลยจะตีเองว่าโคมเบิด
พูดถึงว่าถ้าไปเบิดมันก็ได้อยู่ พูดถึงว่ามันจะเป็นอยู่ที่บ้าน มันโคมเปียกกระทะกลัว
โอ้ย
ต้องชาร์จแบตตลอดเพราะว่า
เออ นี่นะ แล้วก็เพิ่มไปทุกมื้อ พวกลูกเพิ่นเอามาบ้านเพิ่นบ่พากันเพิ่ม เนี่ยเลยมันใส่แล้วว่าเข้า โคมเบิดเพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวนำ
แจ้งแล้วพอดีมาเฮ็ดหม้อนี่เนาะ
เออ มันได้เกี่ยวนำกันสามคนแม่ลูกนี่จ้ะ พอดีแต่เขาก็ได้มาแต่ตี 5 นี่ล่ะ เกี่ยวชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว เที่ยงหนึ่งนะ บาดมื้อใดก็สิเฮ็ดสอง ก็พอดีเข้ามา พอดีเกี่ยวถ่าเขาอีกเที่ยงหนึ่ง ใส่นะ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดอยาก ข้าวเหม่า ข้าวเหม่าแซ่บ ข้าวเหม่านัว ข้าวเหม่าบ้านนาดี นี่เด้อพี่น้อง เบอร์โทร บ้านน้อยนาดี ข้าวเหม่า อร่อยหวาน หอม ใครสนใจสั่งได้พี่น้อง อยู่ในนี่ ติดต่อนำยายลีพาเพลิน ฮ้อนซะก่อน ข้าวเหม่าจะได้ว่าโพดแท้ ข้าวเหม่าแบบบ้านๆ เฮาแซ่บๆ โทรศัพท์ก็บ่ฮุ่งบัดนี้ บ่แจ้ง มันมืด โอ้ย สะอาดพร้อมกินโลดพี่น้อง บ่แหย่เด้อพี่น้อง บ่แหย่ แซ่บก็แซ่บ หวานก็หวาน
โอ้ย
หอมก็หอม
อ่อนอยู่ ไม่บาดนี่ ไม่บาดนี่
มาซื้อข้าวเหมากันบ่
สั่ง 3 โล
โอ้ โอ้
ไอ้ที่เป็นก็ไม่ไปเลย ไปเลย
มันเป็นหยัง ฮะ ซาวออกตัวนั้น เอาถิ่มตัวนั้น
ถิ่มแล้วนะ
เขารีบ
คือเป็นน้ำ เอาแต่ตัวมันจมน้ำ
ข้าวอิหยังก็ข้าวอีหลูบบ้านเฮาตะกี้น่ะ
ข้าวอีหลูบ ข้าวอีหลูบ
เออ ข้าวอีหลูบตะกี้น่ะ เป็นข้าวกลางบ้านเฮา
เป็นน้ำนม
เป็นน้ำนม มันฟู แล้วฟูก็ซาวถิ่มเบิด
ตัวนี้น่ะคั่วแล้วมันบ่อันปานใดก็เลยเอามาเฮ็ดใหม่
ฮะ เออ แต่ว่ามัน
เอามารีเทิร์นใหม่
รีเทิร์นใหม่ ไปตำมันแล้วเป็นแนวนะ
โอ้
เออ
อันนี้บ่ได้พรมน้ำพรมใน สวยมาก สวยสวย
พวกกินบ่ทันได้กินหมดหรอก ได้หลายจะกินซั่นดอก
พี่เจ้าของเงินมาหน่อยยังวะ
แต่ว่าเพิ่นสีสั่ง บ่สีจักเทื่อ
เพิ่นสีสั่ง
แม่เหลน่ะ
เออ
จังกินสีสั่ง
สีสั่ง
จนสิไปกรุงเทพฯ
เออ สีสั่งพะว่า โอ้ย มาเองข่อยน่ะ
บัดนี้มันน่ะเพิ่นเห็นเรื่อยอยู่ เพิ่นน่ะเห็นเพิ่นกายไปหน้าอยู่
โอ้ย
บัดที่เฮามาสั่งให้เนี่ย กูบ่เห็นแล้ว
ธุระบ่ได้จอด
เอาบ่ จังว่าแปด ครึ่งโลหลายปานใด เออ 85 ครึ่งโล 85 โลละ 170 170 ก็พอซื้อพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ บ่ได้เก็บกากอีกเลย สบาย เจ้าอยู่บ้านใด โอ้ อยู่นาหว้า งามหลาย งามคือกันกับผู้เฮ็ด
โอ้ย ขอบคุณค่ะ มาอยู่ มาอยู่โคตรงามอีหลี
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย ข้าวเหม่างาม
เบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ มาซิม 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 ซิม เบิ่งทำยังอ่ะ มาซิมน้องพี่ ซิมเนาะ เข้ากล้องว่าแซ่บบ่ ยืนยันมึงดู
เอาไหมล่ะ
เอาซิมเบิ่ง เบิ่ง แซ่บบ่ อ่อนหวานพร้อมเนี่ย บ่ ข่อยมาเอาโดยเฉพาะเลย งามหลายเนาะ ได้บาดเดียวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ตึ้งตึ้งตึ้ง
เรียกหน่อยช่องติดตามจังมื้อ
เออ ยายลีพาเพลินเด้อ อย่าลืมยายลีพาเพลิน ยายลีพาเพลิน สวัสดีค่ะ งามแล้วจังซั่นเด้ ข่อยคือกัน ข้าวเหม่ามันสิบ่พอเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
อย่ามันแซ่บคือเก่า
บ่หลายดอก เอาเตี้ยก็จะ
เอามามืดแท้ มามืดแท้พี่น้อง
มันว่าอันโค้งบ่เห็นหง
โอ้ย บ่เห็นหง เอา มันปิดแล้วตอนนี้ มันปิดแล้ว มันปิดแล้ว มันปิดแล้ว